วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของกางเกงยากูซ่าขาวนะครับ ก็เป็นการกลับมารอบที่สองของเจ้ากางเกงตัวนี้นะฮะ คือตอนที่มาครั้งแรกเนี่ยก็เป็นช่วงเมื่อต้นปีนะครับ ผมเคยรีวิวแบบละเอียดไปแล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถกดดูจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยในครั้งแรกเนี่ยตอนที่ผมสุ่มไปอ่ะผมโดนไปทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เพชร หรือประมาณ สี่ร้อย บาท ได้แค่กางเกงตัวผู้ชายตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวผู้หญิงเนี่ยผมไม่ได้สุ่มนะ ก็การกลับมารอบนี้ลักษณะตู้สุ่มเนี่ยมันก็คล้ายๆเดิม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าราคาคงจะไม่หนีกันมากนะครับ ของรางวัลก็มีกางเกงชายกางเกงหญิง มีแพ็คยากุซ่าชายหญิงนะครับ ส่วนโทเค็นเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนใหม่นะ เป็นโทเค็นมีดนะครับ อ่า ถ้าเกิดใครเกลือก็ต้องเอาโทเค็นเนี่ยไปแลกกางเกงอีกทีนึง ก็มาดูจำนวนได้ที่หน้าตรงนี้เลยนะฮะ
Okay.
ซึ่งวันนี้ผมคงจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับ เนื่องจากว่ากางเกงเนี่ยมีอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเราจะไปดูในส่วนของการใส่เล่นจริงกันละกัน อ่า มาดูสไตล์การแต่งตัวก่อนนะครับ วันนี้เราจะเริ่มด้วยกางเกงยากุซ่าขาว แล้วก็เสื้อฮิปฮอป นี่เป็นยากุซ่ากลับใจไง อยากเป็นนักร้องเลยแต่งตัวฮิปฮอป ส่วนทรงผมใส่เป็นแนวอนิเมะนะครับ แล้วก็รองเท้าเป็นผ้าใบ ว้าใส่รวมกันแล้วเป็นไง หล่อไหม ผมว่าหล่ออยู่นะครับ อ่า หล่อลงเบื้อย อ่ะ เดี๋ยวไปดูการเล่นจริงกันดีกว่านะครับ กางเกงยากุซ่าขาวเอามาใส่เล่นในปัจจุบันเนี่ย มันจะยังเหล่ท่ออยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
If they think I'm a monster, I'll give them a monster.
วันนี้มาดูของกันในโดดร่มลงแรงกันอีกเช่นเคยเป็นประจำเสมอมานะจ๊ะ โห และดูคน แดงเถือกเลยอะไรครับเนี่ย อุ้ยวันนี้พีคเดือดเว้ย เดือดจัดผมบอกเลยวันนี้ มันต้องมีสักเจ็ดแปดศพอะ ถึงพื้นปุ๊บ หยิบปืนปั๊บก่อนเลย อ๋ออ๋ออ๋ออะไรหืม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 ทำไมทำไม มีปืนแล้วหาวใช่ไหมเรา หาวอะไรล่ะมันต้องห้าวสิ เป็นผมได้ปืนผมก็วิ่งใส่ก่อนนะ เออ รออะไรอะ อุ้ยเดือดจัด เดือดจัด ข้างบนยิงกันเดือดจัด โอ้ เดือดขนาดนี้ คงจะไม่ไหวอะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อน เดือดเกินไปเดี๋ยวไม่ได้เล่น แต่ข้างล่างไม่มีคนเลยเหรอ เขาไปลงข้างบนกันหมด เฮ้ย มีเสียง มีเสียง มีเสียงเท้า มีเสียงเท้า ว่าไงน้องกาย เดินซะดังเลย เฮ้ย วิ เกือบตาย ดีนะมีเห็ดเติมอยู่ เต็มถังเลยน้อง เขารักเต้ย โอ้โห หวานเจี๊ยบ ตั้งชื่อซะ เฮ้ย เสียง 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 เสียงใคร เสียงเต้ยหรือเปล่า เฮ้ย มีปล่อยซานติโน่หนีด้วย แหม ไอ้นี่มันไม่ธรรมดา ว่าไงโมโค <laughs> รู้จักพลังลูกบอลหรือเปล่า ลูกบอลโอเลออน อาจิบปึ๊บฮึบ งงดิ งง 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 เจ็บไปดิ ไปอีกรอบ อาจิบปึ๊บฮึบ อ้าว ลวงเฉย เขารักเต้ย แม่ตั้งชื่อได้หวานมาก ฮันแน่ ซานติโน่อย่างนั้นเหรอ ไปไม่เป็นเลย เจอสเต็ปนี้ ซานติโน่สลับร่าง ผมว่าไอ้ตัวปล่อยร่างเนี่ย น่าจะมาจากข้างบนนะ ใช่ไหมหนุ่ม มีมี่ จักรจี้หัวใจ วิ่งมาจากไหนเนี่ย เอาหวอ แม่เจ็บเว้ย ยิงสวนลำบากมุมนี้ ยิงวัดกับคนที่สูงหัวเรามันจะแตกง่ายกว่านะครับ จริงๆไม่ค่อยอยากเสี่ยง ล้มขึ้นมาไม่มีคนดึง และกะอยู่ยาวเลยใช่ไหมน่ะ ดูตั้งไอวอล กะไม่ให้ยิงเลยใช่ปะ ทางนี้น้อง น้องบอย รอบนี้ไม่ต้องซุป เหลือคนหนึ่ง อีกคนเขาไม่น่าจะแลกกับผม เดี๋ยวลองอ้อมก่อน เล่นมุมนี้หรือเปล่า ไปไหนแล้ว หายเฉย ลาก่อยน้องแพลวโสด โสดจริงปะเนี่ย ตั้งชื่ออย่างนี้แสดงว่าดักหนุ่มๆแน่นอน หนุ่มๆทักไปตึม นี่ให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ เกงยากุซ่าขาว ก็เป็นกางเกงที่มีอายุประมาณเกือบปีแล้วนะครับ ถ้าเกิดถามว่าเอามาใส่เล่นรอบนี้มันยังโอเคอยู่ไหม เอาจริงมันก็ยังโอเคอยู่แหละ เพราะว่ามันเป็นกางเกงที่ค่อนข้างจะยอดนิยมนะครับ แล้วพอเป็นสีขาวเนี่ยมันก็ใส่เล่นได้คู่กับหลายๆชุดนะฮะ ก็แล้วแต่สไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนละกัน ถ้าเกิดชอบโทนนี้ก็จัดนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็เก็บตังค์เก็บเพชรไว้ก่อน เชื่อว่าเดี๋ยวอนาคต จี เอ็ม น่าจะเอาไปจับย้อมอีกหลายสีนะฮะ <laughs> ไปกันต่อนะครับ ออกเดินทางกันดีกว่า วันนี้เจ้าพ่อยากุซ่าของเราแว้นมอไซค์ด้วยนี่ มีปัดท้ายนิดนึงนะ รถมันแรง นี่ กระโดดด้วย โชคพี่ดีไอ้น้อง บิดหมดปอก แต่ว่าทำไมมันไม่ค่อยไปเลยนะ ร้อยยี่ยังไม่ถึงเลยนะนี่นี่เหินเหินนี่ ดิฟดิฟหน่อย ปัดล้อ ปัดล้อ เบรกหน้าและล้อหลังมันปัด และใครเขามาเก็บ airdrop ตรงนี้ครับเนี่ย สวัสดีนะท่านผู้เจริญ เปิดก่อนได้เปรียบ เออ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 ใครใครมา อุ้ย เดี๋ยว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  ตกใจเลย สามเลยเหรอ ไม่ใช่แล้ว พี่ว่านอนๆต้องใจเย็นๆนะ ขอลาออกจากการเป็นยากุซ่าทันไหมเนี่ย ถ้าจะเยอะขนาดนี้ ไหนมานี่ดิ ไปหนึ่ง ไปสอง อาจิบปึ๊บพึบ ไปสาม หมดตี จริงๆก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ย กลับมาเป็นยากุซ่าเหมือนเดิมได้ไหม เฮ้ย อ้าว ล่วงเลย อะไรของเขาครับเนี่ย อ๋อ คือเมื่อกี้สองตี้ใช่ไหม เขาซัดกันอยู่ และผมมากลางวงไง เออ ก็เลยโดนโถมเลย ที่ถอยเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ตกใจ มาเยอะเกิน สามคน ใครจะอยู่ก็อยู่เหอะ ผมวิ่งก่อนอะ ไปกันต่อนะครับ ระดับยากุซ่าอย่างเรามันต้องแว้นรถทองนี่ งั้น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 งอนนี่ เหินลอยด้วย ไม่ต้องกลัวโชคพัง ระดับนี้มันเน้นซื้อใหม่ไม่เน้นซ่อม และใครมาเล่นอะไรตรงนี้หึ อุ้ย จะเสยซะหน่อย หลบป๋อ มานี่น้อง ลาก่อย เฮ้ย ไปก่อนหนึ่ง ข้อหาวิ่งกลางถนน แถวนี้พี่คุม ไม่จ่ายค่าคุ้มครองอยู่ไม่ได้นะ ไล่เก็บหมดอะคนละห้าบาทสิบบาท เมื่อกี้ใครเปิด วิปืนอะไรเนี่ย โคตรแรง เฮ้ย ใครแจมอีกอะมาสองทางแบบนี้ เล่นลำบากเลย กำลังจะดักเหล่าไอ้ตัวนี้ซะหน่อย ไอ้ตัวซ้ายแจมเฉย อย่าบอกนะว่าตีเดียวกัน ไปไหนแล้ว เขาไปเราก็ไปดิ รออะไรอะ <laughs> รออะไรอะครับ เหยียบมิดดิงั้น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  ใครจะยิงกันก็เชิญ ผมเข้าวงก่อนละ เอาละถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ เจ้าพ่อยากุซ่าถึงกับวิ่งหนีวง สวัสดีครับ เบบี้สองขวบ ทางนี้ เอาปิดไอวอลอย่างนี้ เพื่อนก็ตายฟรีสิน้อง การไอวอลไม่ช่วยเพื่อนเลย เดี๋ยวขอซื้อของเจ๊ก่อน กล่องหมด เจ๊เจ๊เหมากล่องซ่อมเกาะหน่อย จัดทัศยะให้ด้วย เวลาซื้อ skill ใส่นี่ skill กดใช้เราใช้ได้สองอันเลยนะครับ มีทั้งโอเลออนทั้งทัศยะ น้องชุบ น้องชุบยิงกับใคร น่าจะซัดกับขอบวงฝั่งนู้นนะครับ แม่และมุมนี้ทำเลดีซะด้วย เฮ้ย ลงเนิน ไปไม่เป็นเลยลงเนินหนีแบบนี้ เสียงไกลมาก ผมว่าเขาน่าจะลงข้างบนหัวผมแน่เลย คือลงข้างบนน่ะไม่กลัวนะ แต่กลัวตอนโดดลงมาระเบียงเนี่ยแหละ บ้านนี้มันเข้าระเบียงได้นะครับ อันตรายจัด แต่เงียบกริบเลยเว้ย สงสัยต่างคนต่างแคมป์นะ อันนี้คือหมดแรงนะครับ บางคนที่เขาเก็บแต้มเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยบวก ผมก็อาศัยเนียนนั่งแอบไปกับเขาด้วย จริงๆเราลงมาตัดแต้มเขานะเนี่ย เราไม่เน้นแคมป์ เฮ้ย ใครเขาโดดเป็นจิงโจ้เลย เสียง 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 เสียงใกล้มาก ฮันแน่ เบบี้สองขวบ คนเมื่อกี้นี่หว่าที่ตายตรงบันได ตายแล้วตายอยู่ตายต่อ มาดูคำคมทางบ้านกันดีกว่าระหว่างว่างๆนะครับวันนี้จากน้องเปิมไข่เจียว คำคมครับพี่พศ ผมยาวอาจจะทิ่มตาแต่ถ้าคุณรักผมขึ้นมาสัญญาว่าสิบ่ทิ่มกัน
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันเลยนะจังหวะนี้แม่ คิดได้ไงครับเนี่ยแต่ละคน ทำไรหนุ่ม มายืนด้อมๆมองๆอยู่ข้างกำแพงบ้านแอบเผาตึกเขาบ่นี่ ไอ เอา น้อง น้องเดินชิวมาก และใครเขามาโดดขึ้นหลังคา ท้าทายอำนาจปืนใช่ไหมอืมนี่เจอปืนไฟบรรลัยกันหน่อย อืมโดนด้วย มีสะอึกเล็กน้อยอ่ะน้องน่าจะหนีวงมาแต่ยิงยากเขาลงฝั่งนู้นได้เสียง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 มีเสียงมีเสียงคนวิ่งใครวิ่งใครวิ่ง เฮ้ย เอ้า ใจเย็นอย่าเพิ่งแย่ง เดี๋ยวพี่ยิงเองน้อง <laughs> ยิงกันต่อหน้าต่อตาแบบนี้มันจะโหดร้ายเกินไปแล้วนะเมืองนี้ freefire โลกคนเถื่อนโอ้ยข้างบนก็มี ไอ้นี่เข้าวงช้า เฮ้ยแต่วงอาจจะบีบไปหาเขานั่นน่ะ ยิงยากด้วย ทำเลดีเกินไปแล้วน้อง มีกี่ลูกนะไอวอลอ่ะ มีกี่ลูก ขอยาซ้ำก่อน คือที่สูงมันทำเลดีกว่านะครับถ้าวงบีบไปหาเขาเนี่ยผมมันจะขึ้นลำบาก แต่น้องเขาอยู่กลางทุ่งมันรอดยากไปหน่อย เอาละหกคนสุดท้ายครับ สวัสดีวัยรุ่น มาผิดบ้านแล้วบ้านนี้พี่เลงอยู่ไม่รู้จักซะแล้วยากุซ่าครองเมืองอ่ะ ซองชาร์จเหรอ <laughs> Where are you เล่นซองชาร์จเหรอเจอวิญญาณผีกระสือหน่อย เอ้ยเรียกกระสือไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่าพลังบอลสายฟ้า skin ใหม่ อุ๊ย ปืนอะไรเนี่ย มียืนนิ่งๆแบบนี้จะลากหัวผมใช่ไหม จัดให้ เหล็กลดรอก่อน เผื่อต้องใช้ จะมาชาร์จเหรอ มาดิน้องสองหนึ่ง อาจิบปึ๊บฮึบ อุ้ยไม่แตก ไปหนึ่ง อย่าให้ชุบอย่าให้ชุบ มามอบน้องตัวตัว เอาหนีทำไม ไอวอเยอะอ๋อหืโอ้ไอคนนี้เป็นกันได้หมดเลย ไอวอเยอะใช่ไหมเจอนี่หน่อยระเบิดน้ำกรดน่ะรู้จักเปล่า ดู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 นะดูนะ <laughs> วงแตกไปไหน อันแน่ดันเข้ามาหาอ๋อ มาดิ อาจิบปึ๊บฮึบ ลาก่อยนะหลานประยวย ประยวยอะไรครับประยวยหัวตูดหรือเปล่า โอเคก็สนุกสนานกันไปนะครับสำหรับกางเกงยากุซ่าขาวที่วนกลับมาเป็นครั้งที่สองในรอบปีนะฮะคือเอามาใส่เล่นจริงเนี่ยผมว่ามันก็ยังไปได้อยู่นะฮะก็ยังไม่ได้ตกยุคอะไรมากเพราะว่ามันเป็นสีขาวไงแต่ถ้าเป็นยากุซ่าดำอ่ะเออมันเริ่มจะเก่าแล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่ตัดสินใจดูแล้วกันถ้าเกิดว่าอยากได้แฟชั่นสไตล์นี้ก็จัดแต่ถ้าไม่ชอบก็เก็บเงินไว้ดีกว่าเดี๋ยวมีสีใหม่ออกมาแน่นอนนะครับ